เมนูวันนี้ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อน เราก็นำกระเทียมลงไปเจียวให้เหลือง กระเทียมเหลืองได้ที่เราก็ใส่ไข่ลงไป ผัดให้สุก เสร็จแล้วใส่วุ้นเส้นลงไป ผัดให้เข้ากัน ปรุงรสใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปเล็กน้อย น้ำปลา น้ำตาล น้ำมันหอย เสร็จแล้วผัดให้เข้ากัน ผัดจนฝ่าวุ้นเส้นสุก วุ้นเส้นสุกได้ที่เราก็ชิมรสชาติ ตามที่เราต้องการ เรียบร้อยเราก็ใส่พริกขี้หนูซอยลงไป ตามด้วยชะอม ผัดให้เข้ากัน เป็นอันเรียบร้อย เมนูผัดวุ้นเส้นใส่ชะอม พร้อมทาน